สวัสดีค่ะ คุณครูเกศนะคะ วันนี้เราจะมารู้จัก เรื่องหินสวยน้ำใส เอ๊ะ เป็นยังไงนะ ใครเคยเจอบ้าง ตามกันมาเลยนะคะ เปิดหนังสือ และทำไปพร้อมๆกันนะ ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้ววันสุดท้ายแล้ว เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติ ที่อยู่รอบตัวเรานะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ วันสุดท้ายว่าเรียนอะไร ตามมาค่ะ
หนังสือเรียนธรรมชาติ รอบตัวเด็ก หน้าที่ 6 หินสวย น้ำใส สนทนาจากภาพ และวาดภาพ ก้อนหินจำนวน 4 ก้อน เติมลงในภาพ ตกแต่ง น้ำตกให้สวยงาม แล้วระบายสีภาพ ค่ะ เรามาอ่านคำศัพท์กันนะคะ น้ำตก waterfall น้ำตก waterfall เด็กๆดูรูปภาพนี้นะคะ เด็กๆต้องรู้จักแน่เลย อันนี้นะคะเป็นภาพน้ำตกเคยไปเที่ยวไหม ใช่แล้วค่ะ ภาพน้ำตกนี้มีอยู่ตามป่าในป่านะคะ ในภูเขานะคะ ที่เมืองกาญก็จะมีน้ำตกนี้เยอะเลยนะคะ น้ำตกไทรโยคนะคะ คุณครูเกศก็เคยไปเที่ยว เด็กๆก็เคยไปเที่ยว ใช่ไหมคะ น้ำตกจะมีความสวยงามนะคะ น้ำจะรู้สึกเย็นมากถ้าเราลงไปเล่นนะคะ แล้วก็จะมีพวกต้นหญ้าเล็กๆ ดอกไม้เล็กๆนะคะ ขึ้นอยู่ตามซอกก้อนหิน ตามต้นไม้นะคะ ให้ความเย็นให้ความร่มรื่นมากเลย ภาพนี้นะคะ เขาให้เด็กๆวาดก้อนหินนะคะจำนวน 4 ก้อน ลงไปในภาพนี้ ภาพน้ำตกนี้นะคะ จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่เด็กๆอยากจะให้วางนะคะ คุณครูเกศก็จะวาดก้อนหิน 4 ก้อนนะคะ ไว้ตรงนี้ เด็กๆไว้ที่อื่นได้นะ แต่ครูเกศอยากไว้ตรงนี้ เพราะว่าก้อนหินเนี่ยมันสามารถนั่งได้ จะได้มีคนมานั่งริมน้ำตกนะคะ เพื่อดูน้ำตกไหลเย็นๆนะคะ สี่ก้อนเลยนั่งได้สี่คนด้วยนะคะ ตรงนี้ก้อนเล็กอีกก้อนหนึ่ง อยู่ริมๆเลยนะคะครูเกตวาดครบไหมนับก่อน 1 2 3 4ครูเกตวาดครบแล้ว4ก้อนนะคะ เดี๋ยวครูเกตจะระบายสีนะ ครูเกตระบายสีก้อนหินก่อนนะคะ ครูเกตระบายสีภาพก้อนหินสี่ก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาช่วยกันระบายสี ดอกไม้ แล้วก็ต้นหญ้าให้น้ำตกนี้ให้สวยที่สุดเลยนะ ค่ะ ลงมือกันเลยนะคะ คุณครูเกตระบายสีดอกไม้เสร็จแล้ว ทีนี้ครูเกตก็จะมาระบายสีต้นหญ้า ต้นหญ้าที่ขึ้นตามน้ำตกนะคะ ก็จะมีทั้งสีเขียวอ่อนและสีเขียวแก่ปนกันนะ เด็กๆก็ค่อยๆทำนะคะ ค่ะเด็กๆครูเกตก็ระบายสีน้ำตกของคุณครูเกตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆล่ะคะ ระบายสีเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วส่งคลิปนี้มาให้ครูเกตดูด้วยนะ ครูเกตจะรอดูค่ะ บ๊ายบาย